ทุกคน เมื่อกี้ลุกจากเตียงนอนมา ตายังไม่ลืมเลย ตี 5:05 เดี๋ยวเราไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็มาเรียน section เช้ากัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่เราไปล้างหน้าล้างตากันมาแล้วเนาะ ก็รู้สึก fresh ขึ้นนิดนึง สวัสดีค่ะ ฐิติกาญจญ์ หล่อวิเชียรรุ่งนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าพราวค่ะ คณะภารกิจของเราก็เป็นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียน section เช้า แล้วกิจกรรมของเราจะมีอะไรบ้างก็ติดตามดูกันเลย ตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยววันนี้เรามานั่งทำสรุปกัน เย้ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำสรุป ทำไมดิฉันอยากจะมาเป็นหมอ เรื่องมีอยู่ว่า ตอนเด็กๆไม่อยากเป็นหมอเลย เลย เลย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 อย่างนี้ เพราะว่าตอนนั้นคือคลั่งความ uniqueness มากแบบ ฉันจะต้อง unique ที่สุด ซึ่งเพื่อนอะอยากเป็นหมอเยอะมาก ฉันก็เลยแบบ เฮ้ย โตขึ้นเป็นอะไรก็ได้ขอไม่ใช่หมอ มันไม่เฟี้ยวอะมันไม่เท่เลย แต่โตขึ้นมาก็คือได้ไปทำงานจิตอาสา ได้ไปทำงานแบบมูลนิธิต่างๆ หรือว่า ไป research ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำ ไปเข้าค่ายเงี้ย ค่ายหมอก็รู้สึกว่า เฮ้ย แพทย์เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว มันอาจจะเป็นด้วยทุนเดิมที่เราอาจจะชอบมันอยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นพยาบาล แล้วก็ไปดุกดิกดอกแดกในโรงพยาบาลบ่อยอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆอ่ะ มันมีฝันสูงสุดกว่านั้นอีก ก็คือขั้นกว่าของการเป็นแพทย์ รามาธิบดีเขาเปิดสายการเรียนใหม่เป็นสายการเรียนแพทย์บริหารบัณฑิต MDMM พูดสั้นๆง่ายๆสโคปเลยก็คือเป็นแพทย์บริหาร plus กันได้แพทย์บริหาร ก็คือ เฮ้ย เล่านานมากไอ้ทำไมอยากเป็นแพทย์เนี่ย ก็คือตอนนั้นอ่ะ เหมือนที่เคยพูดไปว่าได้ไปทำงานจิตอาสาที่โรงพยาบาลใช่ไหม ทีนี้ มันก็เหมือนได้เห็น ความเหลื่อมล้ำอะทุกคน ความยุ่งยากของระบบอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ มันยุ่งมากเลยนะ เขาต้องผ่านขั้นตอนหลายรอบมาก บางคนเขาก็นั่งรอเป็นแบบชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 5 6 ชั่วโมงอะกว่าจะได้ตรวจอะ มันสะท้อนสังคมอะไรบางอย่างอะ ซึ่งพาวเชื่อว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเนาะ เราไม่สามารถแก้วันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้เสร็จ พาวอยากเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเนี่ย อยากเข้าไปเรียนพวกแพทย์บริหารที่เขาเปิดหลักสูตรใหม่ มันจะได้ เข้าไปช่วยอะไรสังคมได้นิดนึงก็ยังดี ประมาณนี้ โดยรวมของการอยากเข้าแพทย์ของเราจะสรุปแล้วนะ โอเค มา เริ่ม ต่อไปพาวก็ตัดสินใจไปออกกำลังกายวันนี้เลือกเป็นมวยไทยกับ cardio เนาะเราเล่นสนุกกับน้องมาก แต่สุดท้ายน้องชายก็ตัดสินใจที่จะเตะเข้าไปจังๆ
お前はもう死んでいる。何？
เราแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอ่านหนังสือข้างนอกกันไป ตอนนี้พราวมาอยู่ที่ East View แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเล่น One Fact ที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพราวกันละกันคือพราวอ่ะเคยเขียนบล็อกไม่ใช่เคยแหละตอนนี้ก็ยังเขียนแต่ว่าหยุดพักไปแป๊บหนึ่งก็คือพราวเขียนบทความจิตวิทยาลงในบล็อก IG ของพราวที่ชื่อ pope.pope นะคะคือพราวเริ่มเขียนมาตั้งแต่ตอนม.ต้นแหละ ตอนม.ต้นก็รู้สึกว่าอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็พยายามเขียนแล้วก็หาพวกสื่อลงก็คือเป็น Instagram pope.pope จะขึ้นให้ตรงนี้สามารถไปตามกันได้นะ จะเป็นพวกบทความจิตวิทยาพัฒนาตนเองเพราะช่วงนั้นนะพราวอะชอบที่จะอ่านหนังสือพวกนั้นใช่ไหมก็เลยพยายามเขียนในแนวของตัวเองพราวจะเป็นแนวที่แบบเปรียบเทียบกับธรรมชาติหรือเปรียบเทียบกับอะไรรอบตัวเนาะแล้วก็เอามาเขียนเป็นจิตวิทยาพัฒนาตนเองพราวภูมิใจนำเสนอมาก pope.pope เข้าไปในที่ #pope.pope article ได้เลยจะขึ้นอยู่บนไบโอนะจริงๆอ่ะเราชื่อ poppy.poppy แต่มีคนพูด pope.pope เยอะจนเรา ซิงเข้าไปในหัวจริงๆเรียกได้2อย่างเลย poppy.poppy หรือว่า pope.pope โอเคเราเข้ามาที่นั่งหาหนังสือกันแล้วอาจจะต้องกระซิบแล้วก็มี noise หน่อยนะทุกคนเราอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เรากำลังโฟกัสเข้ารอบหนึ่งเนาะ ทำให้มันก็รู้สึกว่าทุกรอบเนี่ยในการเข้ามหาลัยมีความยากกันทั้งหมดเลยแต่ว่า รอบหนึ่งอ่ะมันจะมีความยากเฉพาะตัวยิ่งในช่วงโควิด เรา จะรู้สึกว่าเฮ้ยจะหา port ที่ไหนโควิดนี่มันพรากกิจกรรมไปหมดเลยมันก็จะเป็นความยากอันนี้ในส่วนแรกเนาะแต่ว่าพราวอ่ะก็มีพวกแบบเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าเป็นกิจกรรมออนไลน์ที่สามารถทำได้แต่ว่าขออุบอิบไปก่อนเดี๋ยวตอนติด1ใน4แล้วจะไม่มีอะไรบอกทุกคนเนาะถ้าสมมติอยากรู้ก็อย่าลืมโหวตให้พราวได้เป็น1ใน4กัปตันด้วยนะคะ ทีนี้ เราอะคิดว่ารอบ1กับรอบ3อะมันจะต่างกันตรงที่รอบ1มันจะต้องแสดงความเป็นตัวเองให้แบบโดดเด่นมากที่สุดแล้วก็ต้องมีเรื่องภาษาที่2ไม่ว่าจะเป็นแบบภาษาอังกฤษที่ต้องสอบ IELTS BMAT SAT หรือว่าถ้าสมมติเป็นสายภาษามันก็ต้องใช้ภาษาที่3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติจะเข้ารอบ1อ่ะได้ประมาณ2อย่างนี้ก็คือกิจกรรมกับภาษาพยายามทำให้เต็มที่ส่วนรอบ3ก็สู้ๆเหมือนกันพยายามเก็บเนื้อหาให้ได้ไวๆแล้วก็ทำโจทย์ตลอดๆนะ เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันเลย เดี๋ยวเรามาเป็น snack break กันดีกว่า คือกินแล้วแบบ รู้สึกว่าขับถ่ายคล่องมากแบบปูดปาดฟาดปูด ตรงนี้พาวจะขอฝากอีกหนึ่ง trick ของพาวเนาะก็คือการหาเพื่อนที่เป็น study buddy ในการที่จะช่วยเราเรียนแล้วก็แบบเหมือนพากันเรียนเนาะวันไหนที่ใครหมดไฟก็เป็นกำลังใจให้กันและกันติวหนังสือด้วยกันช่วยกันหาข้อสอบถ้าสมมติเรามีใครอีกคนน่ะมันก็จะสามารถทำให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกงานมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ
ขอคั่นโฆษณาการเรียนด้วยการมานั่งพูดอีกหนึ่ง fact ของเรากันดีกว่า fact ของเราก็คือพราวเป็นคนที่ชอบทำจิตอาสามาก มันจะมีงานงานหนึ่งที่พราวรู้สึกภูมิใจมากที่สุดเนาะ ก็คือเป็นงานที่เราไปทำจิตอาสาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมง ก็คือตามเวลาราชการเลยเหมือนเข้ากะทำงานจริงๆ ทำงาน 5 วัน 35 ชั่วโมง มันให้อะไรกับพราวเยอะมากจริงๆ เป็นการหาตัวเองที่ดีแล้วก็ได้พอร์ตด้วย ยิงนก ยิงปืน หนึ่งนัดได้นก ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ใช่ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยอยากถาม
Okay.
ก็สามารถทักมาได้ใน DM ของ Instagram this proud not that proud ได้ตลอดเลยนะ ถ้าเห็นข้อความก็จะตอบ แต่ถ้าไม่ตอบก็รอแป๊บนึงนะ จะตอบแน่นอน โอเคแล้วก็เรามานั่งข้างนอกสักพักแล้ว เดี๋ยวรอคุณพ่อมารับกลับบ้าน
ขากลับพาวก็ได้ซื้อไดฟุกุเนาะซึ่งมันอร่อยมากเป็นรางวัลให้วันนี้ดีมาก
คำถามสุดท้ายที่พราวอยากนำเสนอเพื่อนๆ ก็คือคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง พราวเป็นคนที่มีมุมมองหลายด้าน แล้วก็มี อุปลักษณ์นิสัยหลายรูปแบบมาก แล้วแต่ว่าจะมาในช่วงเวลาไหน หรือว่าจะอยู่ในสถานการณ์ปฏิบัติกับคนคนไหนเนาะ ก็เป็นคนที่แบบชิลๆ ง่ายๆ ร่าเริงแจ่มใส มุ่งมั่นตั้งใจ หุยเล่หุย อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป อาบน้ำเตรียมตัวเข้า night routine ของเรากัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงเป็นพวกสกินแคร์ก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนต่อกัน ช่วงที่เรามาร์กหน้าไปแล้วก็จะนั่งเรียนไปด้วยเนาะ โอเคทุกคนช่องอันนี้เป็นช่องของ พี่ที่เขาอยู่รามาธิบดีเนาะแล้วเขาฟอร์มตัวกันเป็น Radiator เนาะมันจะมีพวก part 1 2 3 IELTS อะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันสอบเข้ารอบหนึ่งอ่ะก็เข้าไปดูได้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
Reaction กับน้ำ จะเกิดไฮโดรเจนแก๊ส จะเกิดไอออนิกใช่ไหมเพราะว่า หมู่หนึ่งจับกับออกไซด์ก็จะได้เกิดเป็นไอออนิกขึ้น
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่พราวจะทำก่อนนอน จะท่องพวกศัพท์อะไรงี้จาก flashcard ที่พราวแขวนไว้ตรงนี้เนาะวิธีการจดนะก็คือ ทำภาษาอังกฤษ1หน้าแล้วก็ภาษาไทยคำแปลข้างหลังอย่างนี้
จบแล้ว คุณแม่เดินเข้ามาบอกว่าวันนี้วันพระนะลูกอย่าลืมสวดมนต์นะ สายมูอย่างเราก็พลาดไม่ได้เพราะเราอยากให้ผลบุญนี้เข้าไปอยู่ตอนที่เราเดาข้อสอบเนาะ
สัพพัง อปาราทัง ขมัทเม ภันเต อุกาสะ ทวารัตตเยนะ กะตัง สัพพัง
ทุกคนก็มาถึงเวลานอนของเราจริงๆแล้ว เหนื่อยกันมาทั้งวันใช้ energy ให้มันคุ้มเนาะ ก็ทำทุกวันให้เต็มที่เลย พักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ เวลาพักผ่อนก็สำคัญ รักษาสุขภาพด้วยนะทุกคน Good night นะทุกคน เดี๋ยวเราปิดไฟ
ถึงช่วงท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกแล้วก็ได้รู้จักพราวกันมากขึ้นเนาะ สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าสมมติใครรู้สึกชอบแล้วก็ยังอยากฟังเทคนิคพราวที่ยังมีอีกมากมายเนี่ย ก็อย่าลืมให้พราวได้เป็นหนึ่งใน4กัปตันด้วยกันเข้าไปกดโหวตได้นะคะ พราวยังเหลือความสามารถสุดท้ายที่เก็บไว้ตอนท้ายคลิปพราวสามารถยักคิ้วทีละข้างได้ อันนะ ประมาณนี้ ถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดประการใด ถ้าสมมติพราวพูดอะไรผิดไปหรือว่าไปพูดก้าวก่ายใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ